สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาบอกวิธีล้างขนตานะคะ ล้างมาสคาร่า อินไลเนอร์ อายไลเนอร์อย่างถูกต้องนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ปาดเหมือนเดิมค่ะ ปาด cleansing balm หนึ่งปาดนะคะ บนหน้าแห้งนะคะ แต่ว่ามายใช้สองข้างให้ดูเลยนะคะ เพื่อมายจะเปรียบเทียบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นวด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 แบบนี้เลยจ้า ถ้ามาสคาร่ากันน้ำ อายไลเนอร์กันน้ำ อินไลเนอร์กันน้ำนะคะ แนะนำให้นวดเบาๆนะคะ นวดเบาๆวนไปนานหน่อยนะ อ่ะฮะ ใช้นิ้วนะคะ ถูใต้ตาได้นะคะ แล้วเราก็นวดนวดนวดแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของขนตานะคะ ใครที่ใช้มาสคาร่ากันน้ำกันเหงื่อแน่น ๆ หรือว่าแต่งตาเยอะๆนะคะ ก็ให้ใช้นิ้วนะคะ นวดเบาๆบริเวณขนตานะคะ อันนี้มายลองใช้สำลีเช็ดออกนะคะ แต่ถ้าใครที่มีน้ำนะคะ ก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยู่ข้างนอกนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดจนออกนะคะ เช็ดให้เกลี้ยงนะคะ แค่นั้นก็ไม่แสบตาแล้วค่ะ อีกข้างนะคะ มายลองทดสอบแบบที่ไม่ใช้สำลีเลยนะคะ ก็ใช้นิ้วนวดเบาๆนะคะ อย่าใช้นิ้วกดไปจนแรงนะ เพราะว่าถ้ากดไปจนแรงอย่าลืมว่ามาสคาร่าสิ่งสกปรกมันอาจจะเข้าไปในตาแล้วมันอาจจะแสบตาได้นะคะ เวลาลืมตาเนาะ เพราะฉะนั้นเรารอบดวงตาบอบบางมาก เราต้องใช้ระวังนิดนึงนะคะ เราต้องนวดระวังนิดนึง ไม่ได้ใช้นิดนึง อันนี้นะคะเป็นขั้นตอนการที่มายล้างด้วยน้ำนะคะ จากน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะคะ ทีนี้ให้ระวังมากเลย นอกจากที่เราได้ประโยชน์จากน้ำนมแล้วอย่าลืมว่าในน้ำนมนั้นนะคะ มีสิ่งสกปรกจากดวงตาเราเนาะ อย่าให้เข้าตานะคะ แค่นี้นะคะ ถ้าเราล้างอย่างระวังก็ไม่แสบตาแล้ว สะอาดเกลี้ยงเลย